คุณรู้ไหมครับว่า มีงานวิจัยหนึ่งชี้ให้เห็นว่ามากถึง 92%ของคนที่ตั้งเป้าหมายต้นปี ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้จริง ทำไมกันล่ะครับ ทั้งที่ทุกคนมีความตั้งใจในตอนเริ่มต้น แต่พอเวลาผ่านไป เป้าหมายกลับเลือนหายไป ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Inner Ease Podcast ช่องที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเอง และผมรับรองว่าทุกครั้งที่คุณฟัง คุณจะได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ วันนี้ผมอยากเริ่มด้วยเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ในวัยมัธยม เขาเคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลโรงเรียนสำหรับหลายคนนี่อาจเป็นจุดจบ แต่สำหรับไมเคิลจอร์แดนมันคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างหนัก จอร์แดนฝึกซ้อมทุกวันใช้ความผิดหวังเป็นพลัง จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นหนึ่งในนักบาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องนี้สะท้อนแนวคิดของศาสตราจารย์แอลเบิร์ตแบนดูราเกี่ยวกับ self-efficacy หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง แบนดูราพบว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีแนวโน้มจะหาวิธีแก้ไขอุปสรรค และพาตัวเองไปถึงเป้าหมายได้มากกว่าคนที่ไม่มั่นใจ แต่ความเชื่อมั่นเพียงอย่างเดียวไม่พอครับ งานวิจัยของเอ็ดวิน ล็อกและแกรี่ ลาทัมบอกเราว่าการตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง และท้าทายจะเพิ่มโอกาสความสำเร็จอย่างมหาศาล เปรียบเทียบง่ายๆ ระหว่างอยากลดน้ำหนักกับลด 5 กิโลใน 3 เดือน โดยออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แบบหลังชัดเจนและวัดผลได้ และยังมีการศึกษาชี้ว่าการจดเป้าหมายลงบนกระดาษ ช่วยให้โอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นเกือบ 42% อีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนพลังของระบบ คือชีวิตของโทมัส เอดิสัน เขาทดลองมากกว่าพันครั้งก่อนจะค้นพบหลอดไฟที่ใช้งานได้จริง สำหรับเอดิสัน ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือข้อมูล feedback ที่พาเขาไปข้างหน้า นี่แหละครับ คือหัวใจของระบบไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่คือการสร้างกระบวนการที่เก็บบทเรียนจากทุกก้าว นักประสาทวิทยาพบว่าสมองของเรามีวงจรโดพามีนที่จะหลั่งเมื่อเราบรรลุ checkpoint เล็กๆ เพราะฉะนั้นการออกแบบเป้าหมายย่อย เช่นทำทีละ 5%หรือ 10%จะทำให้เรามีพลังใจต่อเนื่อง อีกหนึ่งบุคคลที่น่าสนใจคืออีลอน มัสก์ เขาไม่เคยมองว่าความล้มเหลวคือความพ่ายแพ้ แต่คือส่วนหนึ่งของระบบเรียนรู้ในการสร้างจรวดของ SpaceX มัสก์ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดก็สร้างจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ หากคุณมีระบบที่ดี ความล้มเหลวก็เป็นเพียงขั้นตอนเล็กๆ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ เรื่องราวทั้งหมดเราได้เห็นทั้ง Michael Jordan Thomas Edison และ Elon Musk ที่ต่างใช้ระบบและ Self-Efficacy พาตัวเองไปสู่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากก้าวออกจาก 92% ของคนที่ไม่ไปถึงเป้า คุณต้องเริ่มตั้งเป้าที่ชัดเจน สร้างระบบและปลูกฝังความเชื่อมั่นในตัวเอง เริ่มวันนี้เลยครับ และถ้าคุณอยากฟังเนื้อหาที่ลึกกว่านี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ และคอมเมนต์ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ